สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปปิคนิคริมแม่น้ำนะคะ ตามมาเลยค่ะ
Schellebelle ซอยนี้เราใหญ่นะคะ เราเป็นเจ้าของถนน <laughs> เขาไม่เห็นไหมคะ ซอยนี้เราใหญ่ เพราะไม่มีคนเลย <laughs> เอาเร็ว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 เอาอะไรมาพลุงพลังเหมือนทำไมคะ รับซื้อเศษเหล็กเลยคะ <laughs> ทำไมคะ มาหาขยะเลย <laughs> บ้านจน <laughs> แหม บ้านจน รองเท้าคู่ละเจ็ดพัน <laughs> ชุดชุดอีกสามพันห้า จนจน โน่นอีก <laughs> อะไรคะ
ไปหาไก่
อ๋อคลิปไปไก่มันอยู่ตรงโน้นแม่ เพื่อน เพื่อนจัสมินเป็นไก่นะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนจัสมิน อย่า เฮ้ย นี่ค่ะทุกคนบ้านเราอยู่ห่างจากแม่น้ำสเกลเดอร์นะคะ ประมาณสองร้อยเมตรนะคะ นี่ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งด้วยกันว่ายน้ำนะคะ <laughs> ซึ่งฝั่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งจะไม่มีบ้านคนอยู่เลยนะคะ มีแต่ฟาร์มม้า เพราะว่ามันเป็นที่ลุ่มต่ำนะคะ แล้วก็มันจะมีน้ำท่วมด้วย คนที่สวยที่สุดในสกาลาบาร่านะคะนี่ร้อนมากเลยนะ <laughs> ร้อน ดูโอ้ ระหว่างทางเราพบผู้เสียชีวิตนะคะ เป็นไก่ แก้ใช่ค่ะ มันตายแล้วค่ะลูก เอาไปเลยค่ะ เอาเข็นต่อเลยค่ะ อย่าหยุดนานแต่เจนมิ้นไก่เจนเหมือนเจนเลี้ยงหมาไว้เลยนะ แล้วก็เอาหมาใส่รถ <laughs> โอ้โหรีบมาค่ะ <laughs> สบายสบาย <laughs> สวรรค์บ้านนา คือความสุขของคนที่นี่ ปั่นจักรยาน วันนี้ไม่มีที่จะอยู่ มีอะไรคะ ลูกหมอลุย เอายก <laughs> เอาเอาเอา ดูอารมณ์ เราก็ถึงจุดนี้นะคะ คิดว่า ขี้เกียจเดินไกลนะคะ คือใกล้ๆก็ห่างจากบ้านประมาณ สี่ร้อย เมตรนะคะ แล้วก็นั่ง สูดบรรยากาศนะคะ เจนเป็นไรคะเจน ข้างหลังก็จะเป็นป่านะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นอุ๊ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่น้ำสแกเดอร์นะ ช่วงนี้ยังมีดอกไม้ให้เราเห็นอยู่นะคะ เป็นดอกไม้ข้างทาง แต่ต้องระวังนะคะ ต้นไม้ที่บางต้นมันก็มีพิษนะคะ แล้วก็จะเก็บได้ ส่วนนี้ก็จะเป็นโขดหินนะคะ <coughs> อากาศดีมากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปิกนิกกัน แล้วก็นั่งทำกิจกรรม มีระบงระบายสี เล่นรูบิก เล่นสติกเกอร์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ Jasmin, look! Jasmin! Jasmin, look! เอาเทนะ เอาสีมาระบายด้วย เอาโอเค อืม Oh, this is for Papa. Oh, it's more. Hmm, mooi. Mama kijken. Je kan kijken. โอ้ ให้ดูแค่ <laughs> อันนี้ก็ได้ อือฮึ หญิง องค์หญิงไปคะ องค์หญิงจัสมิน องค์หญิงไปคะทำอะไรอยู่คะเล่นในแพทนะคะองค์หญิงคะ องค์หญิงจัสมิน <laughs> องค์หญิงทรงพระไม่มีหูเลยไปคะ องค์หญิงจัสมิน Princess Princess ดูดูดู จัสมิน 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 ทรงทรงพระหนักหูหรือว่าทรงพระหูหนักไปคะ จัสมิน จัสมิน ทรงพระยิ้มหน่อยไปคะ โหเงียบเปิดนะคะ องค์หญิงไปคะ องค์หญิงจัสมินไปคะ องค์หญิง องค์หญิงคะรถจะออกแล้วนะคะ โอ้องค์หญิงทรงพระ นั่งอยู่บนรถแล้วนะคะ อ่าตอนนี้นะคะรถก็คือพร้อมออกแล้วนะคะ องค์หญิงก็ทรงพระจิ้มต่อไป นี่นะคะเราก็กลับบ้านกันนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ